ไม่โสดแล้ว ซาร่า คาซิงกินี ขึ้นสถานะแต่งงานกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ หัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างซาร่า คาซิงกินี คุณแม่ของน้องแม็กซ์เวลล์กับน้องเอมิลี่ และถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ซาร่าก็สวยและหุ่นดีมากๆ ล่าสุดวันที่ 8 มกราคมดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอจะซุ่มเงียบคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มหล่อคนหนึ่ง หลังมีชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าซาร่าได้ตั้งสถานะแต่งงานใน Facebook เปิดตัวความรักครั้งใหม่เป็นหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ ซึ่งหลังจากที่สถานะนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามากดไลค์และส่งหัวใจให้อย่างมากมาย เอาเป็นว่าจะเป็นการตั้งสถานะเล่นๆหรือจริงจัง หากเจอสาวซาร่าก็ลองถามเธอดูเลยล่ะค่ะ แต่ดูๆแล้วหนุ่มคนนี้ความหล่อไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน